สวัสดีค่ะ พบกับ每日中文词林ภาษาจีนวันละนิดกับนินิดาวันอัศวทวีโชค Mahuizhen ค่ะสำหรับวันนี้นะคะคำที่นิดนำมาฝากคุณผู้ชมก็คือคำว่าออกกำลังกายค่ะ คำว่าออกกำลังกายนะคะ ในภาษาจีนเราจะเรียกกันว่า运动运动และสำหรับประโยคที่นิดนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบออกกำลังกายมากๆนะคะ เราจะสามารถพูดได้ว่า我很喜欢运动我很喜欢运动我ก็คือฉันนะคะ很แปลว่ามากค่ะ喜欢ก็คือชอบนะคะ และ运动ก็คือออกกำลังกายนั่นเองค่ะ我很喜欢运动ฉันชอบออกกำลังกายมากนั่นเองค่ะ และสำหรับคราวหน้านะคะ ภาษาจีนวันละนิดกับนิดิดาวันจะมีคำว่าอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันอีกนั้น อย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้นิดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ再见。